เมนูใต้ร่อยแรงอกอีกแล้วครับ แกงหมูมะเขือครับ ทำทีไรข้าวหมดหม้อทุกทีครับ เมนูนี้ เตรียมเครื่องกันเลยครับ ซอยข่าอ่อนเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ เมนูใต้เนี่ยเขาจะมีสมุนไพรเยอะแยะเลยครับ กินเข้าไปก็จะมีความเผ็ดร้อน ซอยพริกแดงเตรียมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปตัดสีสันในแกงของเราในวันนี้ครับ ขาดไม่ได้เลยครับมะเขือพวงครับ กินเข้าไปเนี่ยกรุบๆอร่อยมากครับ แล่สันคอหมูอีก500กรัมนะครับ วันนี้เลือกใช้เป็นสันคอหมูนะครับ เพราะส่วนนี้เขาจะติดมันนะครับ มันแทรกเห็นไหมครับ แล้วก็มีความนุ่มด้วย มาเริ่มตั้งกระทะเลยครับ เทหัวกะทิลงไป300 ml ด้วยกันนะครับ ตามด้วยพริกแกงกะทิ1ซองเล็กครับ เป็นพริกแกงของเชฟจอมหอมควยนะครับ ทำอยู่ในวิสาหกิจชุมชนจังหวัดตรังครับ เชฟก่อตั้งขึ้นมาเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้กับทุกๆคนที่นี่นะครับ ใช้ทัพพี บี้บี้ละลายพริกแกงออกเลยครับ สีสันออกมาเข้มข้นจริงๆครับ เมื่อพริกแกงแตกตัวออกหมดแล้ว เชฟก็จะเติมหางกะทิลงไปอีก500 ml เลยครับ คนให้ละลายให้เข้ากันสักเล็กน้อยครับ รอจนน้ำเดือดแล้วก็ใส่สันคอหมูลงไปได้เลยครับ รอจนกว่าเนื้อหมูจะสุกจนหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันครับ โรยข่าอ่อนที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าว1ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาอีก1ช้อนโต๊ะครับ เป็นการปรุงรสชาติที่น้อยมากนะครับ เพราะว่ารสชาติหลักๆเนี่ยมาจากพริกแกงใต้อยู่แล้ว ใส่มะเขือพวงลงไปครับ150กรัม ตามด้วยพริกแดงและใบมะกรูดฉีกลงไปด้วยครับ โอ้โห น่ากินมากๆเลยนะครับ มีความเข้มข้นจัดจ้านสไตล์แกงใต้เลย แล้วก็ถ้าโดนกับข้าวสวยร้อนๆเข้าไปนี่ครับ หยอกน้ำปลาลงไปนิดนึง โอ้ย ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ เมนูนี้ลองทำกินกันดูนะครับ ไม่ยากเลย